ราชวังนั้นป้อมยามมันสูงมากแล้วก็มีนายทหารยืนเฝ้าเต็มหมดนะฮะแต่ละช่อง นะแล้วก็สมัยก่อนนั้นก็ จะมี ทหารแล้วก็ที่จะเข้ามาก็มีจระเข้นะ คลองไอ้คลองน้ำใหญ่ๆตรงนั้นนะปล่อยจระเข้เต็มหมด แล้วเมื่อ พระองค์ถูกยึดอำนาจนะจาก พระโอรสของพระองค์นะก็คือพระเจ้า อ่า อ่าอลังกเซฟนะอลังกเซฟ หลังจากที่พระเจ้าอักบราเนี่ยสิ้นพระชน ก็คือพระราชโอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าซาสหาน หนึ่งในสี่พระองค์นะเป็นองค์ที่แกร่งที่สุดในตอนนั้นก็ ขึ้นครองราชย์ ยึดอำนาจนะ นี่ปีหนึ่งพันหกร้อยสิบนะ ที่ เริ่มสร้างตรงนี้
ชาฮันจา
วันนั้นก็เป็น
อ๋อ
ความเกรียงไกรยิ่งใหญ่ของ มุสลิมในช่วงนั้นนะ หลังจากที่เขามาตั้งรากฐานตรงนี้มั่นคงแล้ว นะเขาก็เคลื่อนทัพลงไปทำลายพุทธสถานของเรานะโดยเฉพาะช่วงปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่า นะเป็นช่วงที่ไปทำลายที่มหาลัยนาลันทา จึงทำให้สถานที่ทางพุทธศาสนาของเรานั้นโดนทำลายแล้วก็พระสงฆ์ก็โดน ฆ่าตายหมดนะเป็นจำนวนมากแล้วก็ที่หนีไปก็มี บ้างนะที่ไปขุดถ้ำอยู่ที่แอโรล่าอาชันตานะ ก็คือพระสงฆ์ที่หนีไปหนีตายไป แล้วก็ไปอยู่ในป่าในเขาแล้วก็ขุดถ้ำอยู่ ในช่วงนั้นก็มีพระอรหันต์มากมายนะเกิดขึ้นอยู่ในในยุคนั้นยุคของสมัยของพระเจ้าอักบาเรืองอำนาจ แล้วพระองค์ก็สถาปนาตัวเองนั้นเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองอินเดียแห่งนี้นะยึดอินเดียได้ แล้วก็คนพื้นเพเดิมก็คือคนฮินดู นะ หรือว่าศาสนาพราหมณ์ดั้งเดิมก็ตกเป็น ทาสของกษัตริย์มุสลิมนะปกครองมารวมแล้วก็หกร้อยกว่าปีเพราะนั้นก็ ช่วงหกร้อยกว่าปีนี้พุทธสถานของเราก็โดนทำลายไปหมดนะไม่เหลืออะไรเพราะนั้นสถานที่ตรงนี้หลังจากที่พระองค์ สิ้นพระชนม์แล้วก็พระเจ้าซาสฮานนะพระโอรสของพระองค์หนึ่งในสี่องค์แกร่งที่สุดแล้วก็ขึ้นครองราชย์ตรงนี้แทน จนกระทั่ง พระองค์ได้ไปสร้างตัสมหานนะหลังจากที่พระนางมุมตาได้สิ้นพระชนม์ลงเป็นอนุสรณ์ที่ฝังศพ เป็นอนุสรณ์แห่งความรักให้กับพระนางปรากฏว่าจะสร้างให้ตัวเองอีกที่หนึ่งพระเจ้าลังกเซฟนะพระโอรสองค์โตก็ทรงยึดอำนาจจับพ่อไปขังไว้นะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ที่ขังขังที่นี่นะอีกด้านโน้นนะ
ขังที่นี่ใช่ไหมครับ อ๋อขังที่นี่
อันนี้เป็น
อันนี้อะไรครับ
เราก็เรียกขันน้ำมูลใหญ่นะแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อขันน้ำมนต์
ดับเพลิง
ไม่ใช่นะ ของเขาไม่มีน้ำมูล
อ้าว
ดับดับเพลิงว่า
เขาไม่มีน้ำมูล
ขันทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์
เป็นอ่าแต่ก่อนนั้นเขาจะมีน้ำพุขึ้นตรงกลางนะ
อ๋อ
น้ำพุขึ้นตรงกลาง นะบ่อน้ำพุนะ
ต่อไป
บ่อน้ำพุ
ไม่ใช่ขันน้ำมูล เพราะนั้นก็เป็นความยิ่งใหญ่นะของ กษัตริย์มุสลิมที่เรืองอำนาจกว่าหกร้อยปีเศษนะฮะที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ สร้างยิ่งใหญ่มากนะทั้ง ทัชมาฮาลนะทั้ง เรดฟอร์ดแห่งนี้ สุดท้ายพระเจ้า อลังกเซฟนะลูกชายของพระองค์ ยึดอำนาจจากพ่อแล้วปรากฏว่า ก็มีปัญหานะประสบปัญหา เหมือนกับพระเจ้าชาติศัตรูนะ ทรง เข้ามาข้างในนี้จะมืดหน่อย มืดหน่อยแต่ก็การออกแบบศิลปะนั้น เป็นสไตล์ของ มุสลิมทั้งหมดนะรูปทรงจะคล้ายรูปโดม เป็นคล้ายๆมัสยิดที่บ้านเรานะที่เขาสร้างเป็นศิลปะของมุสลิมจะเป็นแบบนี้ ลาย เขาจะทำทุกที่มีลวดลายหมดนะของเขาจะมีลวดลาย นะแม้แต่ไม้นะก็แกะสลัก บานประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้นะจะทำมีลวดลายหมดนะ ทำมีลวดลายที่เป็นปูนนี่นะ คือเขาไม่ทำธรรมดา อันนี้คือ
สมัยนี้ป่ะครับ
สมัยนี้แหละนะสมัยที่
อ๋อที่ท่าพระสงฆ์เมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ที่นาลันทานะเพราะนั้นก็เป็นกษัตริย์ที่เรืองอำนาจมาก ราชวงศ์โมกุลนะปกครองอยู่ ส่วน ห้องนี้เขาก็ออกแบบนะอันนี้เป็นเป็นร่องน้ำนะ
ร่องน้ำ
เวลาฝนฝนตกมานะน้ำก็จะไหล ไหลจากร่องนี้นะแล้วก็ไปสู่ร่องอีกร่องนึง แล้วก็ไหลลงฝั่งแม่น้ำยมุนาฝั่งโน้นนะ
อ๋อเขามีแบบหลังคาเท
ไหลลงแม่น้ำยมุนาคือเขา
ราดลงมา
เขาออกแบบดีนะ
อ่า
ก็มีร่องน้ำ
เนี่ยหลังคาเทลงมาร่องน้ำ
แล้วก็ไหลลงแม่น้
นะ
ก็ร่องน้ำรอบ และตรงกลางนี้ก็มีร่องน้ำเหมือนกันนะ
อ๋อมีร่องน้ำตลอดนี่ด้วย
แล้วก็ยิงทะลุออกไปด้านโน้นนะไปหาแม่น้ำ
ออกลงแม่น้ำไปเลย
ยมุนา ไปหาแม่น้ำยมุนา
อ๋อ
ฉะนั้นศิลปะของเขาก็ทุกจุดนะจะมีลวดลายหมด
อ่า
ศิลปะของมุสลิม ในยุคของพระเจ้า อักบรานะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ของเรานั้นก็สมัยพระเจ้าโศกมาราชนะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ช่วงพศสองร้อยกว่า แต่ในยุคของพระเจ้าอักบรานี้ก็พศพันเศษนะ
เป็นพันพันปี
พันห้าร้อยนะ
พันกว่า
มาแล้วนะเพราะนั้นก็เป็น
พันกว่าปี
แล้วเจงเอ่อเจงกิสข่านมาเมื่อไหร่
เจงกิสข่านนั้นมา
มาบุกเบิก หลังจากนี้ป่ะหรือว่า
ทีหลังหลังจากพระเจ้าอักบราอีกนะหลังจากพระเจ้าซาชาฮานอีก
อ่า
นะเจงกิสข่านมาในช่วงเกือบจะพศสองพันแล้วนะเพราะนั้นก็ เข้ามาทั้งทั้งสองกองทัพ แล้วก็ยุคยุคหลังมานี่ก็ทั้งของ อ่า อ่า ที่มุสลิมที่มาจากตุรกีนี่นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากทาง เจงกิสข่านนี่นะมาจากมองโก มีมุสลิมสองกลุ่มที่เข้ามา มายึดที่อินเดียนะแต่ว่าเจงกิสข่านนั้นก็มายึดแล้วก็ได้ส่วนหนึ่ง
รู้สึกยึดไม่ได้
แต่สุด สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะพ่ายแพ้กษัตริย์มุสลิมก็คือตระกูลราชวงศ์โมกุลอยู่ตรงนี้นะเป็น ตระกูลที่เรืองอำนาจมากในสมัยโน้นนะแล้วก็ปรากฏว่าก็ ครองราชสมบัติยาวนานมาจนกระทั่งมาถึงช่วงอังกฤษเข้ามานะอังกฤษเข้ามาก็ โดนยึดอำนาจนะโดนยึดอำนาจ จากอังกฤษนะแล้วก็เหลือ เพียง ส่วนพระราชวังตรงนี้นะ ส่วนพระราชวังตรงนี้ก็คือ
กองทัพเหนื่อยล้า
ช่วงที่มุสลิมมายึดอำนาจแล้วนะก็จะเหลือ น่าอยากจะถ่ายรูป เออ ถ้ามาไม่รู้ทางนี้ ไม่รู้จะเข้าซอยไหนออกซอยไหนเลย เดี๋ยวเราไปดูริมฝั่งแม่น้ำยมุนาหน่อยนะด้านโน้นนะ
นี่สร้างเสร็จแล้ว
ไปดูริมฝั่งแม่น้ำยมุนา
แล้วก็อยู่กันแบบนี้
เขาก็อยู่แบบนี้นะ
อ้าวจะพาขึ้นข้างบนอาจารย์
ไหน ขึ้นชั้นบนเหรอ
ว่า ฮะ
อ่าได้ครับไปครับ อ้าวเดี๋ยวอย่าพลัดหลงนะเดินตามมานะ
อ่าคน
เดี๋ยวเข้าซอยไม่ถูกนะ
คนไม่ตามมาก็ปล่อยให้หลงไปเลย
ไปฉายไหม
ฮะเห็นแล้ว
มีไฟฉายไหม
การออกแบบ ลวดลาย ทุกมุมทุกจุดนะเขาจะมีลวดลาย อันนี้ก็สำคัญ เดี๋ยวไปดูมุมด้านนี้หน่อย ด้านนี้ เป็น
นี่เป็นภาพลายฝาผนังเหรอ
ภาพ
อ๋อมันเจาะออกไปหมดเลยอาจารย์
แต่ก่อนนั้นประดับเพชรนะนะฝังเพชร
หินนะ ฮะ
เมื่อก่อนฝังเพชรด้วยพวกนี้นะ เพชรจุดได้ที่จะฝัง
ฝังเพชรโอ้โดนกระเทาะออกไปหมดเลย
แล้วก็ช่วงหลังมานี่ก็ไม่เหลือนะเหลือสภาพนี้ ถ้าเรามาดูมุมนี้จะเห็น
โดนปล้น
อ่า ทัศมหานนะ
แม่น้ำ
แล้ว อ๋อ แล้วตัว พระมหากษัตริย์ตัวตัวโดนฝัง
มหาน
แล้วมองอยู่ตรงนี้มอง
ไม่ไม่อีกอีกมุมหนึ่งด้านโน้นนะ
ที่หนึ่ง อ๋อมุมนู้น
หลังสีขาวนะที่พระเจ้าซาจาฮานให้ลูกชายนะก็คือพระเจ้ารังเซฟ
อ๋อนู่นหลังสีขาวนู่น
ให้หามพระองค์นะออกมาประทับอยู่ตรงโดมตรงนั้นนะโดมสีขาว
โดมสีขาวด้านซ้าย
แล้วก็ทรงทอดพระเนตรที่ทัศมหารด้านนี้นะ
เนี่ยก็ทอดพระเนตรทัศมาหารด้านหน้า
อ๋อไก่นี่ฮะ
ก็เข้าใจ จะสังเกตว่า โองจะขุดนะคลองน้ำนะปล่อยจระเข้เต็มหมดเลยนะตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็มีทหารทหารอยู่ทุกจุดเลยนะทุกมุม
ไปเข้าไม่ได้
นี่ก็เป็น
เจงกิสข่านตีไม่แตก
ตีไม่แตก
โดนจระเข้งาบ
ไม่ไหว ต้องต้องถอยทัพกลับนะเจงกิสข่าน หมดปัญญาเลยนะมาเจอมาเจอพระเจ้าอักบราก็
หมดปัญญาตี
ยุ่งเลย ด้านนู้นก็แม่น้ำยมุนา
อืม แมว
จึง แซวเล่น
ด้านนี้นะ
อ่ะไป
เอ้า
ไป
อ่าทะลุมาด้านนี้แล้ว
ลุกมาด้านนอก
เพราะนั้น คนที่เอามาสร้างเนี่ยตายไม่รู้กี่แสนคนนะมาสร้างพระราชวังตรงนี้แล้วก็สร้างทัศมหา ก็สังเวยชีวิตนับไม่รู้กี่แสนนะที่พระเจ้าอักบาได้เกณฑ์พวกก็คือพวกฮินดูนะ
ป้อม
หรือว่าศาสนาพราหมณ์ที่แพ้ สงครามพอแพ้สงครามก็มาตกเป็นทาส ใช้แรงงานใช้แรงงานในการที่จะ
มาก่อสร้าง
มา ก่อสร้างสถานที่พระราชวังแห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นก็เป็นยุคที่ ล่าอาณานิคมนะใครแกร่งใครคนนั้นอยู่ได้นะ
ใครแก่งก็อยู่ได้
ทัพไหนเก่งก็อยู่ได้ทัพไหนไม่เก่งก็ตกเป็นทาส เมื่อตกเป็นทาสแล้วก็ต้องส่งสวยนะตามระเบียบ
ตอนนั้นสมัยพระเจ้าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มาถึงไหมฮะเดี๋ยวคนละยุค
พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มาก่อนแล้ว
ก่อน
ก่อนใช่ไหมฮะ
พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มาตั้งแต่พศ ร้อยกว่า หลังจากที่พระเจ้านิพพานไปนะร้อยกว่าในช่วงนั้นเป็นยุคของปู่ของพระเจ้าอโศกมาราช
อ่า
พระเจ้า จันทรคุปต์นะ ในยุคนั้นที่อเล็กซานเดอร์ยกทัพเข้ามานะมาจะกล่าวว่าจะยึดอินเดียแล้วสุดท้ายก็ได้ยกทัพกลับแล้วก็ทหารที่ให้คุม แถบปากีสถานนะอัฟกานิสถานด้านโน้นด้านตอนบน แล้วก็สุดท้ายก็เลยให้ ทหารเนี่ย นายพลได้ดูแล ส่วนที่ยึดได้ แล้วก็ส่วนที่นายพลที่ยึดได้ก็ได้ มาตั้งสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์นะเป็นกษัตริย์แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้ ลูกออกมาก็คือพระเจ้ามิลินนะช่วงพศสี่ร้อยกว่าจะห้าร้อย
อ๋อมิลินทปัญหา
นะพระเจ้าใช่มิลินทปัญหานะมันเป็นเชื้อสายของกรีกของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะ
ถ้าปัญหา
ก็มาช่วงพศห้าร้อยอีก
นี่มีหินอ่อนด้วย วัดทำไมนี่เป็นหินอ่อนแบบ
อ่าของสมัยพระเจ้าอโศก ก่อนพระเจ้าอโศก
ก่อนพระเจ้าทรงอีกนะอเล็กซานเดอร์
มันคนละสมัยกับ
ข้างล่างตึกเนี้ยจะเป็นที่พระเจ้าลังกาเซฟได้จับเสด็จพ่อของท่านไปกักขังไว้ขังคุกมืดไว้เจ็ดปีนะ
อ๋อตึกนี้
ก่อนที่จะมากักขังที่ข้างบนนี้นะ
เอาไว้ข้างล่างก่อนเจ็ดปี
เจ็ดปี
นี่คือน้ำพุสมัยโบราณนะอาจารย์
<laughs> เออน้ำพุนะสมัยโบราณแต่เขาก็ออกแบบดีนะ
อ่า
ออกแบบดี
มีบ่อน้ำพุ
วันนั้น มาช่วงนี้ก็อาจจะร้อนหน่อย
ขนาดเดือนนี้นะยังร้อนขนาดนี้นะเมษาไม่ต้องมาเลย
ไม่ต้องมา ข้างล่างนี่นะเป็นที่คุมขัง พระเจ้า ซาซาฮานนะพระเจ้าลังกาเซฟได้ จับพ่อมากักขังไว้ อ๋อเขาปิดแล้วนะเขาไม่ลงไปนะ
อ๋อ close อ๋อ
นี่ที่คุมขัง ที่คุมขัง
under underground
คุกมืดนะคุกมืดขัง พระเจ้า ซาซาฮานไว้ใต้นี้เจ็ดปีนะ
ใต้นี้
เจ็ดปีหลังจากขังไว้เจ็ดปีแล้วก็ทรงให้พระองค์นั้นขึ้นมาอยู่ข้างบน
คุกคุกนี่เหรอ
ก็คือ
นี่นี่นี่ในคุกเนี่ย
ก็ไม่กว้างอะนะคะ
ช่องนี้
ห้องแค่นี้เหรอ
ครับลงไปข้างล่าง
แต่ถ้าลงไปข้างล่างจะกว้างนะใหญ่เขาไม่ให้ลงเขาปิดไว้แล้ว
ที่เป็นบันไดลงไป
เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว
เป็นบันไดลง แล้วก็ให้ องค์มากักขังบริเวณไว้ตรงนี้นะ กักขังบริเวณไว้ตรงนี้ กั้น กักขังบริเวณไว้ตรงนี้อ่า
ตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีรวมแล้วสามสิบเอ็ดปีนะที่กักขังพ่อไว้
กักขังไว้ตรงนี้
ยี่ยี่ยี่
สุดท้ายพ่อก็
ข้างล่างเจ็ดข้างบนก็ยี่สิบสี่
มากักขังบริเวณนี้ไว้
มองไม่เห็น
น้ำ แท่นประทับข้างบน แท่นประทับ เสวยน้ำจันทร์ของกษัตริย์แล้วก็ไปด้านโน้นจะเป็นท้องพระโรงนะ ใกล้แล้วเหรอ
ยังนะเพิ่งสิบห้า
โอเคเดี๋ยวเราจะ
เนี่ยเหรอพี่เบสที่ที่อยู่
เนี่ยพ่อ พ่ออยู่
ที่ประทับหลังจาก
วันนี้อะไร
อันนี้ที่ที่สงสนาน
อ๋อที่อาบน้ำ
อาบน้ำไหลมานี่นะ
อ่า
น้ำก็ ลงมานี่นะน้ำก็จะลงมานี่
น้ำน้ำอาบน้ำ
ของที่ที่สงสนาน
บ่อ
ที่อาบน้ำของกษัตริย์น้ำก็จะลงมาจากข้างบนเป็นน้ำอุ่นนะแล้วก็ตรงนี้จะปิดม่านปิดม่านกั้นไว้ ปิดม่านกั้นไว้หมดแล้วก็พระราชาก็จะมาสรงสนานน้ำตรงนี้นะ
อืม
นี้ช่วงหลังมาก็เป็นที่สรงสนานของพระเจ้าชาหลังจากที่ลูกชายได้จับไปขังคุกมืดข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้เจ็ดปีแล้วก็มากักบริเวณนี้ไว้อีกจนรวมทั้งหมดก็สามสิบเอ็ดปี กระทั่งพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ เพราะนั้น เนี่ย
แค่นี้เหรอคะอาบน้ำได้
แค่นี้
เนี่ย
น้ำก็จะลงมาข้างบน
อ๋อน้ำ
น้ำไหลลงบ่อนี่
น้ำ
ว่ายืนรับน้ำ
ใช่
น้ำไหล
มาข้างบน น้ำอุ่น
นี่ก็ไหลทิ้งไปน้ำอุ่นที่อาบน้ำสงสนาน
ออกแบบดี
น้ำก็จะไหลไปนู่น
น้ำไหลทิ้งเลยมีรูออก
ลงแม่น้ำ
อาบน้ำ แบบนี้เอาเอาไปออกแบบ
นี่นี่ไปสงสนาน
อืมเจริญ
ได้ไอเดียดี
ฮะ อาบน้ำของกษัตริย์อ่าน้ำไหลจากข้างบนลงมานี่แล้วออกนี่
ไม่ได้สักลูกเลยเนี่ย
ฮะ
หายไปห้าแล้ว
อะไรฮะ
คณะเราหายห้าเหมือนกัน <laughs> คงจะเป็นน้องๆ